สติสัมปชัญญะเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย ของการปฏิบัติธรรม เป้าหมายการปฏิบัติธรรมคือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินะ อันนี้คือ ที่อยากจะมาย้ำก่อนที่จะไปหัวข้ออื่นเป็นเรื่องของเวทนานุปัสสนาต่อไป ก็จะมาย้ำก่อนว่าไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายมันเป็นเพียงเครื่องมือแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราตั้งแต่เบื้องฐาน จนไปถึงนิพพานเลย ตั้งแต่เบื้องฐานไปถึงนิพพานแต่ตัวของมันเองเนี่ยตัวของสติสัมปชัญญะเองเนี่ย ไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่ว่าเราทำทำสติสัมปชัญญะได้ก็โอ้โหมากอดสติสัมปชัญญะว่าโอ้โหดีมากเลยตอนนี้มีสติสัมปชัญญะดีนะ อันนั้นเป็นเพียงเครื่องมือนะไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายคือการวางนะ วางก็คือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่เราว่าว่างว่างได้ได้ยินอยู่ใน YouTube ต่างๆที่พูดถึงเรื่องความว่างความว่างความไม่มีตัวตนอะไรต่างๆเนี่ย มันเกิดอยู่สองสองอย่างก็คือว่างจาก ว่างแบบฌานกับว่างแบบญาณนะซึ่งจะไปเล่าในตอนปิด โครงการก็คือไอ้ไอ้ปิดไอ้ โพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยนะจะตอนสุดท้ายของสิ้นเดือนนะจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ มารู้ถึงเรื่องเรื่องสติสัมปชัญญะต่อนะสติสัมปชัญญะเนี่ย เขาจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากอุปการะตั้งแต่เบื้องฐานเลยคือเบื้องไก่เริ่มต้นเลยจนไปถึงสุดท้ายถึงนิพพานเลยนะถึงถึงการวางเลยนะ ถึงการวางเลย เอ่อถ้าเปรียบเหมือนกับไอ้ตัว สติไอ้ไอ้ ไอ้ตัวไอ้สัมปชัญญะเนี่ยมัน ถ้าอุปมาก็เหมือนการสร้างบ้าน อ่าเหมือนการสร้างบ้านอ่าสติสัมปชัญญะเนี่ยคือเอ่อคือเครื่องมืออาจจะเป็นพวกมีดพวกขวานพวกเลื่อยอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นเป็นพวกเครื่องมืออย่างเงี้ยนะไอ้ตัวสติปัฏฐานเนี่ยจะ แล้วไปเอาไปสร้างเอาไปตัดมาไอ้ตัดฟืนตัดไม้ตัดวัสดุต่างๆเอามาทำเป็นบ้าน บ้านนี่ก็คือปัญญาเปรียบเหมือนปัญญาก็คือมาสร้างให้เกิดปัญญาก็คืออ่าพอได้สติปัฏฐานมาก็มาทำไอ้เป็นโพธิปักขยธรรมสามวิจิตนะออกมาปุ๊บได้เป็นปัญญามานะแต่ไอ้ตัวปัญญาน่ะนะมันไม่ใช่เป้าหมายของ ของการปฏิบัติธรรมนะ ปัญญาก็เป็นเพียง ตัวที่จะมาช่วยให้ จิตวางนะสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการความปลอดภัยนะถ้าการสร้างบ้านเราต้องการความปลอดภัยจากสัตว์จาก ลมฟ้าแดดอากาศต่างๆเนี่ยไม่ให้มาทำมาให้เราเป็นอันตรายกับเราอันนี้คือความหมายนะ คือเราสร้างบ้านเราไม่ได้ต้องการบ้าน เราต้องการความปลอดภัย นั่นก็คือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติคือเมื่อเราที่สติสัมปชัญญะเนี่ยไปสร้างปัญญาขึ้นมาพอได้ปัญญาปัญญาตัวนั้นแหละที่จะมา ทำให้มันจิตมันว่างคือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ยมันเป็นชั้นในลักษณะนี้เนี่ยก็ขอย้ำเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะ แต่สติสัมปชัญญะเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากว่าถ้าหากว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ เราจะไม่มีปัญญา ที่มันเป็นเอ่อเรียกว่า สัมสัมมาปัญญา คือสัมมาปัญญา เอ่อเพราะสติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยไอ้ที่หลวงพ่อทำเป็นภาพซ้อนกันไปอย่างนี้เนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าสติสัมปชัญญะเป็นเบื้องหลังมันก็จอหนังเนี่ยและไอ้สองไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวหนังสือที่ลอยขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือพวกไอ้ พวกเอ่อนิวรณ์ห้าพวกไอ้พวกจิตสังขารต่างๆที่มันจะลอยขึ้นมาให้ให้เราเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะตัวของมันจะอยู่เบื้องหลังนะตัวของสติแต่แต่สติสัมปชัญญะเนี่ยจะเป็นเบื้องหลังนะในการทำซึ่ง พอหลังจากที่เราไอ้ตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยมัน มันหนาแน่นเพียงพอแล้วนะมันอาจมันจะหนาแน่นไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่ไม่หนาแน่นปื๊ดทีเดียวนะไม่ได้หนาแน่นปื๊ดทีเดียวมันก็เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยมันก็สติมันจะหนาแน่นขึ้นเราจะเห็นระลึกชาติได้ก็คือเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันลอยขึ้นมามันตัวหนังสือเนี่ยไอ้สติสัมปชัญญะก็จะอยู่เป็นฉากอยู่ข้างหลังมันจะลอยขึ้นมาระยะแรกก็อย่าไปเห็นไม่เห็นนานหรอกเออไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นบ่อยหรอกหลังๆไปทำไปเรื่อยๆนะ เอาสติสัมปชัญญะเนี่ยทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นบ่อยขึ้น เห็นบ่อยขึ้นเห็นบ่อยขึ้นจนมันเอ่อเรียกว่ามัน หนาแน่นพอนะไม่อยากใช้คำว่าเอ่อตั้งมั่นหรือว่าเป็นจิตเป็นสมาธิ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไป ทำเอาพวกไอ้หวงบาลี มาว่าเราไปตีความของเขาไปทั่วอีกนะแต่ว่าไอ้ตัวความรู้สึกของมันมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แหละอันนั้นคือไอ้ที่คำว่าสมาธิสมาธิที่เขาว่านั่นแหละคือจิตมันที่มันมันหนาแน่นมันตั้งมั่นเพียงพออันนี้คือความหมายของว่าสมาธิแต่ว่าไม่อยากจะใช้คำนั้นเฉยๆนะ คราวนี้ ถ้าหากว่าเป็นอุปมาที่หลวงพ่อว่าเนี่ยคืออุปมาเหมือนกับเราสร้างบ้านเราต้องการความปลอดภัยจาก สัตว์แล้วก็ดินดินฟ้าอากาศที่จะไม่ให้ฝนตกแดดออกว่าเราก็จะไม่ได้เปียกความหมายเป็นอย่างนี้นะนั่นก็คือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติแต่ว่าไอ้ตัวไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะเหมือนไอ้ขวานเหมือนเลื่อยเหมือนอะไรเหมือนเหมือนพวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะมาไปตัดไม้ตัดอะไรมาเพื่อมาทำบ้านบ้านก็เหมือนปัญญาคือไอ้สติเนี่ยไปสร้างปัญญาพอสร้างปัญญาเสร็จแล้วปัญญานั่นแหละถึงจะมาวางเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติซึ่งในบาลีเนี่ยก็มีเปรียบเทียบไว้เหมือนกับ เพื่อจะข้ามน้ำการจะข้ามน้ำเนี่ย ท่านจะเธอจะต้องทำ อะไรหาไม้หาเศษไม้เศษหญ้าอะไรต่างๆที่อยู่ในบรรยายในบาลีว่ามาทำเป็นแพนะแพนั่นคือปัญญาแหละพอแพนั้นก็แล้วก็ว่ายไปด้วยตนว่ายด้วยไปด้วยแขนขาแต่คุณไม่ใช่แขนขาตัวเองจึงข้ามไปฝั่งพอข้ามฝั่งไปแล้วเนี่ยคุณจะเอาไอ้เรือหรือเอาแพเนี่ยที่มีอุปการะมากเนี่ยคือสติปัญญาที่มีอุปการะมากเนี่ยคุณจะทุ่มหัวไปด้วยไหมเนี่ยอยู่ในมหาสดาโลกก็มี ไปดูนี่คือ ปรัชญาหรือว่าเป็นตัว ปัญญาที่จะมาทำให้เราปรินิพพานเออนิพพานในชาตินี้นะวันนั้นจึงขอจึงมาตอกย้ำวันนี้ให้มันชัดเจนขึ้นนะ ตัวหนึ่งที่มีความจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก็คือตัวสติสัมปชัญญะนี่แหละ สติสัมปชัญญะเนี่ยเอามาไว้เพื่ออะไรเอามาไว้เพื่อ มันเป็นตัวของมันเองเนี่ยมันไม่ได้ต้องมันไม่ได้เป็นมันเป็นแค่เครื่องมือนะตัวที่จะทำให้คือมันเปลี่ยน เปลี่ยนเอาไว้สำหรับการให้จิตเนี่ย เขาเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนความเคยชินเดิมจากปกติเนี่ยเมื่อภาษาอะไรมาปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่ในเขาจะไปคิดไปคิดไปคิดหมดเลยเหมือนกับเราทุกวันเนี้ยหลังจากฟังหลวงพ่อปุ๊บก็สุดตาปุ๊บก็ไปคิดไปคิดเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นก็จะคิดไปเรื่อยนะ เมื่อไหร่ที่เรายังคิดอยู่มันก็ยังอยู่ในเรือนั่นแหละนะมันยังไม่ได้ออกจากเรือมานะมันยังมันอยู่มันยังอยู่ในความคิดอยู่เลยนะมันยังอยู่ในความคิดที่คิดทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในความคิดอยู่นะเมื่อไหร่ที่คุณปฏิบัติ อ่าเอา เอาไอ้ไอ้ จิตไว้ที่กายบ่อยๆบ่อยๆนะไม่ใช่ทำวันสองวันหรือว่าทำไอ้คอยอกเกียครั้งสองครั้งเอ๊ะไม่ไม่ใช่เนี่ย ถ้าเราไม่ทำจริงมันก็ไม่เห็นจริงนะถ้าคุณทำจริงทำไปเรื่อยๆลงก็จะทำเป็นปีเลยทำเป็นพรรษาเลยนะกว่าจะกว่าจะ เห็นภาพของมันบอกมาว่าเออมันเป็นมันเป็นไปตามพระสูตรจริงๆหรือมันเป็นไปตามแผนที่จริงๆเราต้องทำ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 เองนะ การทำก็คือ ไอ้ที่ทำไมไม่บอกว่ามันเป็นการไอ้เดินจงกรมทำไมไม่บอกไอ้ดูลมหายใจทำไมทำไมถึงบอกให้ทำความรู้สึกทางกายเพราะว่าการทำความรู้สึกทางกายเนี่ยมันจะตรงกว่า คำว่าเดินจงกรมเนี่ยก็มีก็ไปคิดถึงเท้าเหยียบเดินไปนะหรือว่าเป็นดูลมหายใจก็ไปจะไปนึกถึงไปเกาะอารมณ์ซะอีกไปนึกอารมณ์เป็นไอ้สาระซะอีกนะเป็นเป็นไอ้สิ่งที่มันเป็นของของจริงของแท้ซะอีกไม่ใช่นะ เออ เป็นการที่ ให้จิตเนี่ยให้ให้จิตเนี่ยเราหรือว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยให้มาอยู่ที่กายเพื่อจะให้เป็นเครื่องสังเกต เป็นเครื่องสังเกตนะเปลี่ยนจากความเคยชินที่เขาเคยอยู่ที่ความคิดในตลอดเราดึงมาตอนแรกเขายังไม่มาหรอกนะก็ยังไม่ค่อยมา เอ่อเมื่อที่เราเราฝึกเนี่ยตอนที่เราฝึกเนี่ยเขาจะมาไม่มาก็เป็นเรื่องของเขานะไม่ใช่ไปฝึกแล้วต้องไปรอดูว่าเขามาหรือเปล่าไม่ใช่เมื่อเราเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเนี่ยเขามาแล้ว เมื่อไหร่ที่รู้สึกรู้สึกทางกายเนี่ยเมื่อเอามือมาจับกันปุ๊บรู้สึกรู้สึกยังไงก็อย่างนั้นแหละนั่นก็คือ เมื่อเรารู้สึกอย่างนั้นอ่ะอันนั้นคือจิตมโนวิญญาณเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเขาจะมาอย่างนั้นแหละ เราทำอย่างนี้ไปบ่อยๆบ่อยๆเมื่อไหร่ที่เขามากลับมาเองอ่า คือเราทำไปแล้วมันมันมันจะมีจังหวะที่เราไม่ได้ตั้งใจทำล่ะมันจะกลับมาจิตมันจะกลับมาเอง เมื่อกลับมาเองแล้วเราจะเห็นว่าเอ้ยเมื่อกี้มันคิดอะไรอันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้น ของการที่จะเห็นเขาเรียกว่าระลึกชาติที่บอกว่าระลึกชาติระลึกชาติคือเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นมาก่อนเราไม่สามารถจะเห็นเกิดความคิดที่มันเกิดขึ้นแต่ได้ทันทันทีนะเราต้องฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะ ใจสติสัมปชัญญะหนาแน่นพอเราถึงจะเห็นว่ามันมันเกิดขึ้น พอสติเรามั่นคงอยู่เนี่ยแล้วก็จะเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นปุ๊บขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอันนี้เป็นวิชาสองละคือเห็นอ่าวาระจิตเนี่ยคือจิตมันวาระมันมันมันเกิดพุ่งขึ้นมามันเกิดวาระขึ้นมาก็เรียกวาระจิตวาระจิตและนั่นตัวในนั้นน่ะจะมีสัญญาเต็มไปหมดเลยถ้าใครขึ้นขึ้นไปถึงไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้วิชาสองเนี่ยนะคุณจะเห็นเลยว่าโอ้ยกรรมของคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยไอ้แค่ไอ้จิตก่อนตายเนี่ยเป็นแค่สถานีต่อไป ไอ้ไอ้อนุสัยที่รอเธออยู่นี่เยอะแยะไปหมดเลยถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ยังไงคุณก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกเยอะแยะมากที่อยู่ในอยู่ในจิตของคุณถ้าใครไปถึงวาระสองไอ้ไปถึงวิชาสองแล้วจะจะเห็นมากแล้วจะเข้าใจโอ้ย แล้วก็จะรีบ อยากจะทำเพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ภายในชาตินี้นะ จากนั้นนะไอ้ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือการกระทำเนี่ย การกระทำเนี่ยความรู้สึกทางกายเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่ไปเดินจงกรมอ่าหรือนั่งดูลมหายใจลมหายใจก็เป็นกายคตาสติเนี่ย เราใช้สามารถจะนั่งเล่นไอ้ของหลวงพ่อเนี่ย เอาเกาเท้าเพราะว่าเท้าเนี่ยมันจะเป็นมีมันจะมีไอ้เขาเรียกว่า มันมีความหนาแล้วก็มันไม่ไอ้ ฟกช้ำบ่อยเหมือนกับไอ้ไอ้หนังที่เป็นเนื้อของเราถ้าเรามาหยิกมาจับเนื้อบ่อยๆมันจะไอ้ระคายเคืองได้แต่ว่าถ้าพื้นเท้าเนี่ยมันมันหนาแต่ว่ามันมีความ ที่มันหนาแล้วก็มันมันมันได้รับความรู้สึกได้ไวนะเมื่อไหร่ที่เราเกาเท้าเนี่ยมันจะรู้สึกได้ไวได้ไวกว่าได้ไวกว่าเกามืออีกซะอีกนะเท้าเนี่ยพื้นเท้าเนี่ยใครลองไปทำดูนะหลวงพ่อนั่งสมาธิเนี่ยลองทำเออเนี่ย work ก็เลยนั่งเกาเท้าเล่นเนี่ย work มากอันนี้สามารถจะทำให้ความรู้สึกได้มาไวเพียงเราต้องการความรู้สึกทางกายแค่นั้นเองเราต้องทำบ่อยๆทำเรื่อยๆบ่อยๆอยู่เล่นๆก็ทำหรือว่าทำไปคือรู้สึกทางกายให้ได้บ่อยๆบ่อยๆจนเขาเขากลับมาเองอ่ะเขากลับมาเองเมื่อไหร่ที่เขากลับมาเองบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยเอออันนั้นแหละ <coughs> คุณจะเห็นภาพที่หลวงพ่อพูดทั้งหมดเนี่ยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เอ่อจากนั้นแล้วก็ไอ้ตัว จากนั้นก็จะเห็นจิต เคลื่อนไปเคลื่อนมาระหว่างความคิดกับกาย ไอ้ตรงนี้แหละที่เราต้องการนะที่เราต้องการคือจิตกับกายเนี่ยคือคือเขาจะมาเอง เอ่อเขามาเองเรียกว่าเจโตวิมุตติคือมันทิ้งมา คือเขาวางจากไอ้เขาวางจากความคิดมาเนี่ยเขาเป็นเจโตวิมุตติถ้าวางปุ๊บหรือว่าเขามาเห็นการเกิดใหม่แล้วจิตเขามาทันพอดี ก็จะเป็นปัญญาวิมุตตินี่คือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติแบบ ชั่วคราวคือเขาเห็นปุ๊บเขาจะวางเห็นปุ๊บเขาจะวางเห็นปุ๊บเขาจะวาง นี่คือตอนที่เราไปเห็น นะตอนที่เราไปเห็นตอนตอนที่เราไปเห็นใหม่ๆแรกๆเลยเห็นไปทำอย่างนั้นอะเห็นไปเรื่อยๆจนมัน เห็นเองนะเรียกว่าอรหันต์ แปลว่าไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำอีก ทำเราทำไปจนมันเป็นของมันเอง นี่แหละคือไม่ต้องทำอีกเนี่ยคืออรหันต์คือสภาพอรหันต์เนี่ยแปลว่าไม่ต้องทำอีก เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษเป็นผู้ที่มีความสุข <laughs> อันนั้นมันเป็นสภาวะที่เขาบรรยายกันไปไปตามสำนวนภาษาไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นตรงตัวบาลีแล้วก็คือ เราไม่ต้องทำอีกเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอาเสขะคือผู้ไม่ต้องศึกษาผู้ไม่ต้องทำอีกแล้วเนี่ยความหมายของ ของไอ้อรหันต์นะ ไม่ใช่เป็นพระที่มันโอ้ต้องเป็นพระที่แบบพูดช้าช้าช้าเยอะออกคลิปเคิบอะไรต่างๆไอ้ที่อยู่ในโซเชียลอย่างนั้นน่ะนะ อันนั้นก็เป็นพระอรหันต์ที่พากันไปยกย่องกันเอาเองแต่ก็แล้วแต่ละแต่ใครจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะเป็นอรหันต์เรารู้จักของเราเองนะเรารู้โอ้ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นเกิดดับแล้ว เมื่อเราเห็นเกิดดับแล้ว ชัดเจนแล้วเขาจะทิ้งเองเขาจะเกิดเองดับเองเกิดเองแล้วเขาจะเป็นของเขาเองอันนั้นคือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติคือเป้าหมาย อ่าคือเป้าหมายของ ของการปฏิบัติธรรม ทำไปจนเขาวางเองอ่าเขาวางเองเขาจะวางของเขาเองตอนเขาวางเรื่อยๆตอนนี้เขาก็วางวางก็คือเห็นเขาเห็นว่าปุ๊บเนี่ยคือปัญญากับไอ้สติกับปัญญามามาพร้อมกันเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยนะภาษาไทยนี่คือสติปัญญาถ้าเป็นภาษาบาลีคือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินะสติกับปัญญาเนี่ยเขามาพร้อมเขามาเขามาพร้อมกันอ่าเขามาเขามาพร้อมกันคืออันหนึ่งก็จะเป็นด้ามคมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นด้ามสันอ่าถ้าหากว่าเปรียบเหมือนกับกับขวานนะอ่าถ้าเราจะเอามีแต่คมอย่างเดียวเนี่ยมีแต่ปัญญาอย่างเดียวเหมือนกับที่พากันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไอ้ พากันแสดงปัญญาเต็มกันในโซเชียลเนี่ยอันนั้นก็เหมือนกับมีดโกนน่ะถ้าหากว่าไอ้ กิเลสหรือว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเป็นต้นยางเหรอ แล้วคุณจะเอาไอ้ใบมีดโกนที่มันคมๆเนี่ยไปตัดต้นยางได้ไหม <laughs> อันนี้ก็เรื่องง่ายนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะเป็น แนวทางไอ้ไอ้มุมมองให้กับกับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะเราจะต้องมาทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเพราะฉะนั้น ตัวเจโตเนี่ยจะฝึกได้โดยการใช้สติสัมปชัญญะเนี่ย <coughs> อันนี้ก็เป็นมุมมองที่อยากจะฝากให้กับ ผู้ที่กำลังจะเดินตามมานะครับแล้วก็จะนิพพานในชาตินี้จ้ะ